เอาอะไรอ่ะ อะไรก็ได้ โค้ก
อย่างเงี้ยต้องโค้ก
อ้าว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับนิว ปทิตตา อัธยาตมวิทยา และรายการ Pet Space รายการดีที่จะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวมีสาระในทุกแง่มุมที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงค่ะ และช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่นิวจะขอทำเป็นตอนพิเศษค่ะ ขอทำเป็นซีรีส์เลย โดยนิวขอตั้งชื่อว่า Gatsby World Series ค่ะ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะวันนี้ค่ะเราบุกมาที่ฟาร์ม Gatsby World ซึ่งก็มีสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์แบบว่าตระกูลสัตว์เล็กๆนะคะ น่ารักมากมายเลยค่ะ น่าสนใจมากๆเลย อย่างวันนี้นะคะ ตอน Gatsby World เราก็ขอเสนอตอน Gatsby ค่ะ เป็นตอนแรกเลย ส่วนจะมีอะไรน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้ค่ะนิวก็อยู่กับเจ้าของฟาร์มที่น่ารักแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือพี่นกทันชนกสุตะพาหะค่ะ สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพี่นกก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของหนูแกสบี้กันอย่างเต็มที่เลยค่ะ พี่นกคะเริ่มแรกเลย นิวขอถามก่อนเลยว่าเจ้าหนูแกสบี้เนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศไหนคะพี่
ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ทวีปแอฟริกาใต้นะคะ ก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่นั่นจะเป็นลักษณะพันธุ์ดั้งดั้งเดิมจนปัจจุปัจจุบันนี้ก็จะพัฒนาอยู่หลายชนิดหลายสีด้วยกันค่ะ
อ๋อแล้วแต่ก่อนนี่เหมือนนิวเคยได้ยินมาว่าเขาจะแบบว่ามีการเลี้ยงเพื่อไปเป็นอาหาร
ก็สมัยยุคดั้งเดิมนะคะ
ใช่ไหม
จะมีการเลี้ยงเพื่อเป็นการรับประทานกันนะคะ แล้วก็จะเป็นพันธุ์ขนสั้นทั้งหมด แต่ตอนนี้ปัจจุบันจะมีลักษณะพันธุ์ขนยาวเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยค่ะ
อืมนี่พอพูดเรื่องรับประทานอาหารนะคะนี่นั่งสั่นเลย <laughs> อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเจ้าหญิงแกสบี้ใช่ไหมอย่างเนี้ยพันธุ์นี้เป็นพันธุ์อะไรคะ
ค่ะ เท็กเซลค่ะ เป็นพันธุ์ขนหยิกค่ะ หยิกยาวนะคะ มีลักษณะ
อืม
น่าจะสวยที่สุดแล้วก็มีลักษณะขนจะเป็นลอนๆนะคะก็ดูแลง่ายค่ะพันธุ์นี้
อ๋อเหมือนดัดมาเลยโดยส่วนใหญ่สายพันธุ์หลักๆที่เขานิยมจะเลี้ยงกันมีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้แกสบี้เนี่ยมีสองชนิดด้วยกันคือขนสั้นและขนยาวนะคะขนยาวเนี่ยจะนิยมมากในเมืองไทยซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ห้าสายพันธุ์ก็คือได้แก่พีรูเวียนซิลกี้
ค่ะ อืม
โคลาเนตนะคะเท็กเซลและอาปาก้านะคะรวมปัจจุบันนี้จะมีพันธุ์ใหม่ล่าสุดคือมาริโน่ค่ะ หลายๆคนคิดว่าแกสบี้เป็นหนูนะคะจริงๆแล้วแกสบี้เนี่ยเป็น ตระกูลพวก rodent นะคะไม่ไม่เหมือนหนูหนูท่อหนูหนูหางหรือเมาส์ไม้ต่างกันมากค่ะแกสบี้เนี่ยมีหลายลักษณะด้วยกันนะคะที่นิยมในเมืองไทยเนี่ยจะเป็นพันธุ์ขนยาวนะคะก็จะมีพันธุ์พีรูเวียน นะคะจะมีลักษณะขนยาวมาข้างหน้ามีขวัญอยู่ท้ายลำตัวมีความหลากหลายในเรื่องของสี นอกจากนั้นยังจะมีพันธุ์ซิลกี้นะคะมีลักษณะขนมาข้างหลังนะคะโดดเด่นที่ใบหน้าที่สวยงามแล้วก็มีความหลากหลายในเรื่องของสี สายพันธุ์ที่สามก็คือโคโรเนตนะคะโคโรเนตมีลักษณะคล้ายกับซิลกี้แตกต่างกันที่ว่าจะมีขวัญตรงศีรษะเหมือนมงกุฎนะคะแล้วก็มีความหลากหลายในเรื่องของสี พันธุ์ที่สี่ได้แก่พันธุ์ขนหยิกเท็กเซลนะคะจะมีลักษณะหยิกยาวมาข้างหลังนะคะใบหน้าจะสวยที่สุดในทุกสายพันธุ์ พันธุ์ที่ห้าได้แก่อาปาก้าอาปาก้าจะมีลักษณะหยิกยาวนะคะแล้วก็จะมีขวัญอยู่ท้ายลำตัวเช่นเดียวกับพีรูเวียนจะแตกต่างกันที่ว่าจะมีลักษณะขนหยิก พันธุ์ล่าสุดนะคะได้แก่มาริโนจะมีลักษณะ มีขวัญที่ศีรษะลำตัว ค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็จะมีขนหยิก แต่ละสายพันธุ์เนี่ยจะมีความหลากหลายในเรื่องของสีนะคะคนที่คิดจะเลี้ยงแกสบี้นะคะ แนะนำว่าให้ซื้อจากฟาร์มที่มีชื่อเสียงและมีใบรับรองสายพันธุ์ให้เพราะว่าแกสบี้ในบ้านเรานี้มีพันธุ์แท้และพันธุ์ผสม พันธุ์แท้เนี่ยจะมีลักษณะที่โดดเด่นในเรื่องของโครงสร้างลักษณะขนยาวไม่จำกัดส่วนพันธุ์ผสมบ้านเราเนี่ยนะคะจะมีลักษณะขายแต่ตัวเล็กๆนะคะขนจะแข็งหยาบแล้วก็ลำตัวจะเล็กเมื่อโตขึ้นขนจะไม่ยาวจะกึ่งยาวกึ่งสั้นนะคะ
อ๋อแล้วการที่ขนยาวนิยมเลี้ยงแล้วบ้านเราอากาศร้อนๆอย่างนี้มันอยู่ได้เหรอคะพี่จะต้องดูแลยังไงเอ่ย
อยู่ได้ค่ะ ก็จริงๆแล้วนำเข้าสายพันธุ์เข้ามาเนี่ยจะเป็นต่างประเทศนะคะส่วนใหญ่ก็จากอเมริกาและก็อังกฤษนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เกิดอยู่ในนี้แล้วก็พอโตขึ้นมาเขาปรับปรับตัวได้แล้วนะคะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยทั้งอากาศทั้งอาหารก็เลี้ยงได้ค่ะ
อืมลักษณะนิสัยของแกสบี้แต่ละสายพันธุ์เหมือนกันไหมคะพี่นก
เหมือนกันค่ะคือจริงๆแล้วแกสบี้ไม่ว่าจะพันธุ์ขนสั้นหรือขนยาวก็มีวิธีการเลี้ยงเหมือนกันแล้วก็นิสัยใกล้เคียงกันค่ะ
เป็นยังไงเอ่ยซนๆไหมคะพี่
แล้วก็จะเป็นสัตว์ที่ ใจดีนะคะ แล้วก็ไม่ดุ แล้วก็ไม่ทำร้าย แล้วก็จำเจ้าของได้ ถ้าเราเลี้ยงตัวเดียวเนี่ยเขาจะติดเจ้าของมากเลยค่ะ แต่ถ้าเราเลี้ยงหลายตัวเขาก็ไม่เหงานะคะ
อืม
การการเลี้ยงเขาก็ไม่ยุ่งยากค่ะ
อืมอย่างอายุขัยเขานี่เป็นยังไงคะ
โดยเฉลี่ยเลี้ยงในเมืองไทยก็ประมาณ หกถึงแปด ปีค่ะ
อาหารที่แกสบี้จะต้องทานเป็นยังไงเอ่ย
ก็จะมีพวกผักนะคะเป็นหลักคือเอ่อเลี้ยงในเมืองไทยเนี่ยก็จะมีพวกแครอทนะคะหญ้าขน แต่หญ้าขนต้องล้างให้สะอาดนะคะ แต่ปัจจุบันนี้นิยมเลี้ยงก็มีอาหารเม็ดนะคะหญ้าแห้งก็มีหลายยี่ห้อด้วยกันนะคะ จะเป็นหญ้าแพงโกล่าฟาฟ่าได้ค่ะ
โอ้โห <laughs> แค่ชื่อยาแบบไฮโซมาก <laughs> อย่างอาหารเม็ดนี่ก็คือเป็นอาหารถ้าอย่างอาหารแมวได้ไหมคะพี่เพราะว่ามันถือเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ได้ค่ะ อาหารแมวนี่เป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนแกสบี้เนี่ยเขาจะเป็นสัตว์กินพืช ดังนั้นอาหารเขา
อืม
จะเป็นมังสวิรัติค่ะ
อืมค่ะ ในเรื่องของโรคที่มาจะพบบ่อยๆในหนูแกสบี้มีโรคอะไรบ้างเอ่ย
โรคที่เอ่อที่เราจะพบได้เจอในปัจจุบันนะนะคะ
ที่แบบต้องระวัง
ก็คือเป็นหวัดหรือท้องเสียนะคะ ซึ่งสามารถจะเกิดกับเขาได้นะคะแต่ไม่สามารถจะมาติดคนได้นะคะ
อืม
หวัดเนี่ยก็คือถ้าเราอาบน้ำบ่อยเกินไป หรือไปเอ่อเปลี่ยนอากาศร้อนมาเย็นพวกนี้นะคะ จะเป็นหวัดได้ ส่วนอาหารก็จะทำให้เขาท้องเสียได้ก็คือพวกแตงกวาผักบุ้งนะคะกินเป็นประจำ
อ๋อผักที่มีน้ำน้ำ
ค่ะ น้ำน้ำถ้าทานมากเกินไปก็อาจจะท้องเสียได้ค่ะ
จะมีโรคเป็นหวัดแล้วก็ท้องเสีย
ค่ะ ค่ะ
สองอย่าง
ก็อาจจะมีฝีบ้างในบางตัวถ้าเกิดบาดเจ็บนะคะ หรือเป็นแผลได้ค่ะ
ฝี
ค่ะ
ฝียังไงอะคะเป็น
อย่างเช่นจะมีปุ่มๆตามตัวนะคะ เป็น เป็นฝีเหมือนสิวอะค่ะ ก็จะมีหนองอยู่ถ้าเจาะออกหรือทานยาก็หายค่ะ
อืม อ๋อวันหนึ่งเราจะต้องให้อาหารเขากี่มื้อคะพี่นก
โดยเฉลี่ยเนี่ย เอ่อ ถ้าคนสะดวกเนี่ยนะคะ จะอาจจะให้ครั้งเดียวปริมาณเยอะเผื่อไว้เลยก็ได้ หรือถ้ามีเวลาก็อาจจะเช้าเย็นก็ได้นะคะ
อืม ค่ะมีคำแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจเป็นมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงหนูแกสบี้ไหมคะพี่นกต้องทำยังไงบ้างเอ่ยขั้นแรกเลย
ขั้นแรกเลยเรา เรา เราต้องรู้ว่าเราชอบสัตว์ประเภทนี้นะคะ แล้วก็เป็นสัตว์ ขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ใช้พื้นที่ไม่มาก เราเองเนี่ยต้องใช้เวลาดูแลเพียงแต่ให้อาหารวันละครั้งก็ได้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่เนี่ยไม่จำเป็นต้องกว้างมาก ก็คือขนาดกรงขนาดเล็กๆ คือ หกสิบ เซนคูณสี่สิบ เซนนะคะ สูงประมาณสัก สี่สิบห้า เซนก็เพียงพอแล้วนะคะ สัตว์ประเภทนี้เขาจะถ้าเราอยากให้ อ้อนเราก็เลี้ยงตัวเดียวนะคะอยากให้เขามีเพื่อนก็เลี้ยงสองตัวนะคะ
อืม
ก็ไม่ยุ่งยากค่ะ อาหารเนี่ยก็คืออาจจะให้ผักสดหรืออาหารสำเร็จรูป พวกนี้ค่าใช้จ่ายต่ำค่ะ แล้วก็ใช้พื้นที่น้อยมากค่ะ
อืม ค่ะ แล้วถ้าใครนะคะที่สนใจก็สามารถที่จะสอบถามพี่นกได้โดยตรงเลย โดยพี่นกก็จะมีร้านอยู่ที่จตุจักรด้วย ซอยไหนโครงการไหนคะพี่
ค่ะ โครงการ สิบสาม ซอย หกถึงเจ็ด นะคะ ก็จะเปิดทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ ส่วนวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ที่ฟาร์ม ตรงสะพานพระนั่งเกล้านะคะ จะมีแผนที่ให้ตามในเว็บไซต์นะคะ
ค่ะ เว็บไซต์ที่ติดต่อกับพี่นกได้ก็คือที่เว็บไซต์
guinea pig world dot com ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเบอร์โทรขึ้นตามหน้าจอด้านล่างเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นิวนะคะ และ Pet Space ก็ต้องขอขอบคุณพี่นกมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุย แล้วก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหนูแกสบี้ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ กลับมาติดตาม Pet Space ซีรีส์ สอง ได้ใหม่นะคะ ส่วนจะเป็นตอนอะไรขออุบไว้ก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Pet Space เย้ <laughs>
ใครคิดนะ <laughs>
Monotone.